สวัสดีครับมาเล่นหมากฮอส ออนไลน์กันนะครับ เราเป็นฝั่งเดินก่อน <coughs> ฝั่งเดินก่อนขึ้นไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่งโอเค จะได้ เห็นชัดๆนะครับ สำหรับแอดมินยังเดินเหมือนเดิมครับมาตรฐานเดินก่อน5แต้มตัดข้างเดินหลังต่อเนื่องจากชุดที่แล้วนะครับ เอาเข้าทางพอดีเลย มาตรฐานพบย่อสั้น มาตรฐานพบย่อสั้นอ้าวนะครับนี่ถือว่า ย่อสั้นแพ้แล้วนะครับเนี่ยถึงตรงนี้นะครับ หมากยังไม่ชนกันด้วยซ้ำครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับแพ้แล้วนะครับ นะครับคนไหนที่ไม่รู้ แต้มนี้ก็จะเสียเปรียบฝั่งที่เล่นมาตรฐานนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าแพ้แล้วนะครับตัวนี้ ก็กินมานี่ ก็ ต่อไป ดักนี่ ครับเขาก็ยอมแพ้ไปเลยครับ แต้มนี้ ทีนี้เขาเดินก่อนบ้าง เราไปนี่ครับ5แต้มตัดข้าง <coughs> 5แต้มตัดข้าง น่าจะได้ตัดครับผม <laughs> งานนี้น่าจะได้ตัดเอ้าเป็นปุ่มไม่รู้แหละ เราตั้งใจตัดแล้วเราก็ต้องตัดนะครับ เราตั้งใจว่าเราจะเดินแต้มอะไรเราก็ต้องเดินแต้มนั้น เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ทดสอบดูด้วยกันไปพร้อมๆกันว่า ถ้าเราฝืนเดินแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> ในบางจังหวะนะครับ ถ้าเรายังฝืนเดิน เราเจอ มาตรฐานเป็นทรงนี้แล้วถ้าเราเจออีปุ่มจะเป็นทรงไหน ขึ้นไป โอ้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่5แต้มตัดข้างเจอปุ่มนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่รอดงานนี้เรา เสียเปรียบเต็มประดาเลย <coughs> เอาไงดี ขึ้นนี่ มานี่ ดักนี่ เอาละครับ เสมอได้ก็บุญนะครับแต้มนี้เสมอได้ก็บุญหัวแล้ว อ้าว ทางลัดเลยทีนี้ ทางลัดเลย ลง กิน หนีสุดๆ เอา <laughs> ทำไมผมโชคดีจังเลย <laughs> จริงๆแล้วผมไม่เหลือแล้วนะครับ ผมต้องแพ้นะ <laughs> กระดานนี้ผมต้องแพ้นะครับ ขออนุญาตหัวเราะเสียงดังๆนะครับเพราะว่ามันดวงดีจริงๆเกมนี้ จริงๆผมต้องแพ้แล้วนะครับแพ้เลยแหละไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นเลย แต่เขาก็ยังพลาดนะครับ เขาก็ยังพลาดนะครับ ธรรมดาเนาะเราเดินพลาดได้นะครับ เราก็แค่หนีไปเรื่อยๆเฉยๆนะเกมเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ทำอะไรมากนะเขาก็ไล่กินเราเฉยๆ แต่เขาไล่เพลินไปหน่อยไม่ได้ดูว่าเราทิ้งร่มได้นะครับ เพลินไปนิดนะครับ อย่าเพลินอย่าเพลินนะครับอย่าเพลิน มันไม่มีอะไรเลยนะเมื่อกี้นี้ <laughs> ผม หัวซุกหัวซุนอย่างเดียวแล้วเมื่อกี้นี้ เทพีแห่งโชคอยู่ข้างเรา <laughs> ขึ้นเตรียมยิงสองยิงสาม ขึ้นมานี่ ขึ้นไป เตรียมยิงสองยิงสาม เอาละครับงานนี้ แทรกขึ้นไป ของมันต้องแทรก ของมันต้องแทรกของมันต้องมีหนีนะครับเขาไม่ต่อ <coughs> เขาไม่ต่อเขาไม่ต่อ ขึ้นไป เขาไม่ต่อ เอาไงดี รอคู่แข่งสักครู่ครับ มาแล้ว ขึ้นนี่ <coughs> อ้าว ขึ้นไป หนีนี่ ไม่ใช่หนีเขาทวงหนี้นะหนีมาทางนี้นะครับ <laughs> หนีนี่นะครับ ขึ้นนี่ <coughs> เอาละครับขึ้นนี่ บ้าเล่นดีนะนี่ เล่นได้เข้าท่าเหมือนกัน เล่นดีนะนี่คนนี้ ขึ้นไป ขึ้นนี่2แลก2ไหม10 15นี่แต่เรากิน2ได้2ทางนะ เราจะใช้หมายเลข17กินก็ได้ถ้าเขาเดิน10 15เราจะใช้หมายเลข19กินก็ได้ เขาเอาตรงนี้ก่อน แล้วก็มาให้เราเลือกตรงนี้เราเอา17กินครับ เราเอา17กิน เขากินแค่1นะครับ <laughs> เสียเปรียบเรานะครับเสียเปรียบเรา เอานะครับไปนี่ขึ้นไป มานี่ขึ้นมา มานี่ขึ้นมา มานี่ ขึ้นมา มานี่ขึ้นมา <coughs> เอ้าทำไมเจอแต่ อีปุ้มแท้ทีนี้ เจอแต่ปุ้ม หนี เจอแต่ปุ้มเจอแต่ปุ้มงานนี้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป เฉียงออกนี่ เขาต่อนะครับผม เขาต่อขึ้นมา หนีออกไป เดิน22 17ไม่ได้จะโดนต่อ2เดิน22 17ไม่ได้ตั้งเป็นสามเหลี่ยม ต่อไปเลย ไม่ให้เขาต่อได้โอ้ก็ยังต่อได้อีกเหลี่ยมหนึ่ง18 15ได้ อ้าวไม่มานะครับมา21ขึ้นนี่ จะไปต่อ2เอาแล้วครับ ต่อขึ้นไป จะไปแอบกินฟรี <coughs> มานี่ ต่อไปเข้าฮอตเราเหมือนจะเสียเปรียบนะครับ เราเหมือนจะเสียเปรียบขึ้นไป เอาละครับเข้ากิน หนีเข้ามุม ขึ้นนี่ ถ้าเราเข้ามาเลข32เราแพ้นะเขาจะเดิน18มา14ให้กินเลยแล้วก็ต่อ ด้วย21มา17นะครับ เราอย่าไปเข้าเป็นเด็ดขาด หรือมีอีกทางหนึ่งที่เราจะเสมอคือเราเดินตัวนี้ให้กิน ก่อน แล้วเราค่อยเข้ากินอย่างเงี้ยได้ครับอย่างนี้เสมอ อย่างนี้เสมอแน่ อย่างมากสุดเขาก็เดินหนี เดินหนี18 15เราก็ตามมากินฟรีแค่นั้นเองนะครับ หรือ18 14เอาไงดี18 15หรือ18 14 <laughs> คู่แข่งกำลังคิดอยู่นะครับ จะไปยังไงดี18 14นะครับตัดสินใจ เดิน18 14แล้วค่อยต่อเสมอนะครับโอเค คู่นี้เขาเดินก่อนนะครับคู่สุดท้ายของวิดีโอชุดนี้ คู่แข่งเดินก่อน13นาทีนะครับ ถึงตรงนี้เวลาผ่านมาแล้ว13นาที อย่าบอกนะว่าย่อ น่าว่าไหมล่ะ ดูลักษณะคน ลักษณะการเดินก็รู้ว่าจะย่อ นะครับดูซิจะย่อไหม โอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ทีนี้ค้างคาวอ๋อ ค้างคาวเอาไปตัดข้างครับ ในเมื่อเราอยากตัดข้างเราก็ต้องตัดโพะไปเลย เจออะไรก็ช่างตัดข้างอย่างเดียว5แต้มตัดข้างอย่างเดียว จริงๆก็อยากเจอมาตรฐานนั่นแหละเนาะ ใจจริงก็อยากเจอมาตรฐานนะครับ ขึ้นไป มานี่ ต่อขึ้นไป ต่อเหมือนกัน ขึ้นไป ขึ้นไปนี่ เอาโดนนั่นนี่15 18แล้วก็7ไป11เนาะ ให้เขาเลือกกินนะครับ7ไป11ให้เขาเลือกกินเลือกกินไหนก็ช่างเราใช้หมายเลข3กินนะครับ กินไปตกหมายเลข28ใช้หมายเลข3กิน เรียบร้อย งานนี้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อีกเกมหนึ่งนะครับผม เราเดินก่อน ซะบ้างงานนี้ มานี่ ขึ้นไป เขาขึ้นอะไรเนาะท่านนี้นี่ <laughs> ขึ้นอะไรเนาะท่านนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ แทรกเข้ามา หนีออกไป ต่อไว้ เพราะว่า กลัวเราจะไปเบียดเข้าฮอตก็ต้องต่อไว้ หนีออกไป มานี่ หนีออกไปเช่นกัน มานี่ ขึ้นไปครับ อ้าว พุ่งขึ้นมาก็เสียบเข้าไป จับกินสองเสียเลย มานี่ เขาหมดก่อนนะครับ เขาหมดตัวเดินก่อน เอาละครับ ให้เราเลือกกิน กินไปทางนี้ มานี่ ไปนี่ กิน เฮ้ย เรากินได้สองทาง กินไปทางนี้ดีกว่า ไปจับกินฟรีอีกตัวหนึ่ง มานี่ ให้กินก่อน แล้วก็เข้านี่ แล้วก็ เดินนี่ ก็เดินนี่ เรียบร้อยครับ มีช็อตสวยๆให้ดูด้วย เกมนี้จะกินหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวไม่กิน กินแต่พี่เออผมจะได้เอาไปลงเป็น คลิปสั้น <coughs> อย่าบอกนะว่าปล่อยเวลาหมด ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมดูลักษณะแล้วเนี่ย ดูเหมือนเน็ตจะหลุดพอดี แพ็กเกจจะหมดพอดี <coughs> ถ้ากากบาทแดงขึ้นก็แสดงว่าแพ็กเกจเน็ตหมดพอดี ไม่เดินนะครับ ผมว่าไม่เดินหรอก 19 แล้ว 19 วิแล้ว กลัวเราได้ดี <laughs> กลัวเราได้ดี ไม่อยากเดินให้กิน3เรียกอะไรฉันจะเดินให้เธอ นั่นไง มีส่งสติกเกอร์หัวเราะด้วย ไม่เดินนะครับ โอ้แน่นอนเลย